สวัสดีค่ะ วันนี้มาโชว์เมนูปลาแซลมอนนะคะ ทำเมนูปลาแซลมอนให้ลูก ให้พ่อให้ลูก เดี๋ยวลูกบ่าวมา ลูกใภ้มา ชิ้นนี้ก็ตก 1 กิโลนะคะ เขากินกันหมดนะ ทอดหมดเลย เพราะบ้านนี้กินเก่ง พ่อลูก ลูกเอง ลูกใภ้ โอ้ย และนี่เป็นปลาที่เขาชอบเลย ได้กี่ชิ้นนะนี่ ก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้เจ็ดชิ้นนะ นี่ชิ้นนี้อันของแม่ค่ะ ชอบช่วงนี้ กายก็กินกับมันบดนะ ตำมันบด โอเค เดี๋ยวมาติดตามกันใหม่นะคะ ไปหมักเกลือก่อน